สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องจะมาสรุปตำนานอนิเมะจอมยุทธ์ภูตถังซาน อี พี ที่ หนึ่งเก้าสาม นะคะ เปิดเรื่องมาก็จะพบอาจารย์เฉินหมิงและอาจารย์ทั้งสามของโรงเรียนตระกูลราชาเทียนโตได้มีการเจรจาร่วมมือกันเพื่อที่จะทำศึกชิงชัยกับจักรวรรดิวิญญาณยุทธนะคะ และภาพก็ตัดมาที่เสาศักดิ์สิทธิ์ดาวทะเลนะคะ เป็นการประลองของท่านดาวทะเลกับถังซานการประลองครั้งนี้ท่านดาวทะเลได้ใช้ทักษะที่เจ็ดกายแท้วิญญาณยุทธความสามารถกลายร่างเป็นปลาดาวที่มีสีน้ำตาลขนาดใหญ่และหนวดทั้งห้าหนวดยาวขึ้น ส่วนตัวถังซานใช้โซ่ตรวนใยแมงมุมในการจับหนวดของท่านดาวทะเล แต่บนหนวดดาวทะเลมีปุ่มดูดกลืน ความสามารถดูดกลืนพลังวิญญาณ แล้วถังซานก็ใช้ทักษะที่เจ็ดกายแท้ยากเงินคราม จับหนวดดาวทะเลไว้และโจมตีด้วยหมัดเทพสังหารต่อด้วยหอกราชาเงินครามโจมตีสามจุดเก่าทำให้หนวดดาวทะเลขาดไปท่อนหนึ่ง ส่วนท่านดาวทะเลใช้ทักษะที่ห้ากำเนิดใหม่ มีความสามารถในการฟื้นฟูรักษาและการสร้างออกมาใหม่ หลังจากที่หนวดดาวทะเลงอกมาใหม่ถังซานได้ใช้ด้ายทองกลืนกลายเพื่อดูดกลืนพลังวิญญาณของท่านดาวทะเล แต่พลังดูดกลืนของท่านดาวทะเลแข็งแกร่งกว่า แล้วท่านดาวทะเลก็ได้ใช้ทักษะที่เก้าแรงดึงดูดผันแปรขึ้นลง ความสามารถดูดศัตรูเข้าไปในเขาวงกตความสามารถทำให้พลังวิญญาณลดลงสิบเท่า และไม่สามารถใช้ทักษะวิญญาณได้ และส่งผลต่อจิตวิญญาณ ทำให้ไม่รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงของสภาพร่างกาย ถ้าจิตสำนึกทำลายและผูกมัดไม่ได้ ก็ไม่สามารถออกมาได้ตลอดกาล ถังซานได้หาที่ซ่อนของท่านดาวทะเลภายใต้เขาวงกตได้ และทั้งสองได้มีการต่อสู้กัน จนท่านดาวทะเลได้ใช้ทักษะที่สี่รองระห่ำความสามารถปล่อยคลื่นเสียงโจมตีศัตรู หลังจากนั้นเสี่ยวอูได้ออกมาช่วยถังซานในการต่อสู้ครั้งนี้ เป็นการผสมผสานการต่อสู้อย่างลงตัว แล้วถังซานก็ได้โจมตีท่านดาวทะเล โดยใช้ขวานวานเพชฌฆาตปีศาจ แต่ท่านดาวทะเลได้ใช้หนวดป้องกันไว้ได้ จนในที่สุดถังซานหมดพลังวิญญาณในการโจมตี และบอกเสี่ยวอูให้ใช้ทักษะเคลื่อนที่พริบตาเพื่อที่จะโจมตีจุดอ่อนของท่านดาวทะเล ท่านดาวทะเลไม่ยอมง่ายๆใช้ทักษะที่แปดประสาน เป็นทักษะประสานความสามารถของหนวดในการโจมตีศัตรู และใช้ทักษะที่หกหมุนจนดับสิ้น ความสามารถใช้หนวดหมุนวนเป็นเกลียวรวมเป็นหนึ่งในการโจมตีศัตรู เสี่ยวอูได้เหวี่ยงถังซานไปยังจุดอ่อนของท่านดาวทะเล โดยที่เสี่ยวอู่ป้องกันการโจมตีของท่านดาวทะเล โดยใช้กายสุวรรณไร้พ่าย หลังจากที่ถังซานถึงจุดอ่อนของท่านดาวทะเล ถังซานได้ใช้กระดูกขาแมงมุมในการดูดพลังวิญญาณของท่านดาวทะเล และในที่สุดถังซานและเซียวอู่ก็ได้ผ่านบททดสอบและได้รับชัยชนะ หลังจากนั้นทุกคนก็ได้เดินทางไปที่เสาศักดิ์สิทธิ์นารีสมุทร ก็จบไปแล้วนะคะ อี พี ที่ หนึ่งเก้าสาม ฝากติดตาม อี พี หน้าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ